ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพังโคนจำปาสามัคคีวิทยา คณะคุณครู คุณพ่อ คุณแม่ ผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงนายนากงผา น้องมะนาวเป็นตัวแทนนักเรียนที่เรียนจบชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สามประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและคุณครูทุกท่านที่ตั้งใจอบรมสั่งสอน กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ผู้ปกครอง ที่กรุณาทุ่มเทเสียสละ เพื่อพวกเรามาโดยตลอด และกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมจัดกิจกรรม วันอำลาสถาบันให้ในวันนี้ หนูขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี คิดดี ทำดี เป็นพลเมืองที่ดีในสังคมและประเทศชาติต่อไป กราบขอบพระคุณค่ะ